ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาสอนการสร้างเกมด้วยโปรแกรม Game maker แปด นะครับ ก็ก่อนอื่นเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับเจ้าโปรแกรมนี้กันก่อนนะครับ Game Maker นะครับ มันเป็นโปรแกรมที่เอาไว้สร้างเกม ซึ่งผมได้รู้จักตั้งแต่สมัยที่ผมเรียนมัธยมนะครับ มัธยมต้น ตอนนั้นอาจน่าจะเป็นเวอร์ชันห้า เวอร์ชันหก แล้วนะครับ แต่ปัจจุบัน Game Maker Studio นะครับ มันพัฒนาไปจนถึงเวอร์ชันสอง แล้วนะครับ ซึ่งอินเทอร์เฟซต่างๆ ก็จะไม่เหมือนกับเวอร์ชันแปด แล้ว แต่ว่าเวอร์ชัน Game Maker Studio เวอร์ชันหนึ่ง ก็จะเหมือนกับ Game Maker แปด Pro นะครับ ก็คือมีอินเทอร์เฟซเหมือนกัน ถ้าใครใช้เวอร์ชัน Studio เวอร์ชันหนึ่งจุดต่างๆนะครับ ก็สามารถดูวิดีโอนี้ได้ แล้วก็เอาไปนำนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องสร้างเกมกันเลยนะครับ ในวิดีโอแรกนะครับ ผมจะมาสอนทำตัวละครขยับได้นะครับ ก็จะไปขยับไปทางซ้ายทางขวาแล้วก็ขึ้นลงนะครับ เป็นเบื้องต้น ในส่วนของอพื้นฐานก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำมาทำ sprite กันก่อน sprite คืออะไร sprite ก็เปรียบเสมือนอรูปร่างรูปรูปภาพต่างๆของมันนะครับ เหมือนอวตารนะครับ โอเค ก็อธิบายอาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าทำไปบ่อยๆนะครับ จะรู้เรื่องเองนะครับในส่วนของ toolbar ตรงนี้นะครับ เป็น menu bar ตรงนี้ ก็ไว้เรียกใช้งานคำสั่งต่างๆ หรือว่าจะมีคำสั่งลัดก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นคำสั่งคำสั่งสร้างนะครับ สร้างวัตถุต่างๆ sprite sound หรือว่าเพิ่ม background อะไรต่างๆได้หมดนะครับ จริงๆผมจะทำงานในฝั่งซ้ายซะส่วนใหญ่นะครับ ฝั่งนี้ ก็คือผมจะไม่กดทางลัดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยกดนะครับ ก็จะมากดคลิกขวาแล้วก็เลือกเอาเองเลย โอเค เข้าเรื่องนะครับลองเลือกไปละ เรามาสร้าง sprite ในการคลิกขวาแล้วก็กดตรงนี้นะครับเพื่อสร้าง หรือว่ามากดตรงรูปปักแมนตรงนี้สีแดงตรงนี้นะครับเพื่อสร้างก็ได้กดตรงนี้ก็ได้นะครับ มากดตรงนี้เลย ก็จะมีหน้าต่างเพิ่มขึ้นมาหน้าต่างหนึ่ง แล้วก็จะมีเห็นไหมครับ จะมีอันนี้เพิ่มขึ้นมา เราสามารถเปลี่ยนชื่อนะครับ วิธีการตั้งชื่อ ผมแนะนำให้สร้างให้พิมพ์ เอส พี อาร์ ไว้ก่อน ก็คือหมายถึง sprite นะครับ โอเค ก็กด พี เอส พี อาร์ มันมีให้อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดหนึ่งอ่าแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องมืออยู่ไหนนะ น่าจะอยู่นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูซูมนิดนึงนะครับ ตรงนี้ เอส พี อาร์ นะครับ พิมพ์ไปเลย แล้วก็ underscore แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวละครนั้นๆ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อเป็น player นะครับ player แล้วกด กดโหลดก็ได้ สมมติใครมีรูปภาพอยู่แล้วเป็นตัวการ์ตูนนะครับ ก็สามารถโหลดตรงนี้ได้ แต่ผมจะมาวาดเองตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวย่อลงนิดนึง เมื่อกดก็จะมีหน้าต่างนี้เพิ่มขึ้นมา อาจจะยังไม่ทันก็มาดูตรงใหม่ดูใหม่นะครับ มากดตรง edit sprite นะครับ เมื่อเราพิมพ์ชื่อมันเสร็จแล้ว มากดตรง edit sprite ตรงนี้ จะมีหน้าต่างขึ้นมา จากนั้นเรามากดตรงนี้นะครับ ตรงเอกสารเปล่าตรงนี้รูปสีขาวๆตรงนี้ในคอนนี้ จะซูมนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อสร้าง new sprite นะครับ กดไปเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของกำหนดขนาดของ sprite ในที่นี้ผมจะตั้งเป็น หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ นะครับ ก็คือขนาดจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงเป็นขนาดพอดีนะครับ โอเค นี่ครับ เมื่อกดโอเคก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะจะมีชื่อของมันเพิ่มขึ้นมา ก็คือ image ศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับนะคลิกไปไวตรงนี้คลิกดับเบิลคลิกนะครับ ทีนี้ก็จะมีหน้าต่างในการวาดรูปขึ้นมา เป็น image editor นะครับของ Game Maker เดี๋ยวเราจะมาวาดวาดรูปอะไรก็ได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะวาดเป็นอะไรดี เอาเป็นวงกลมก็ได้นะครับนะไม่เอาดีกว่า เราจะเสริมสร้างจินตนาการเล็กน้อยนะครับทีนี้ผมจะวาดเป็นคนนะครับ เหมือนคนหรือเปล่า เอาใหม่ วาดลงไปเลยนะครับตรงไหนดี เดี๋ยวลองใช้เส้นสิ อ๋อ ต้องลาก กดแชร์ไว้ลากนะครับ ของอัดโกก็ไม่ได้ทำนานก็ลืมนะครับ โอเค วาดลงไปเลยนะครับ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็วาดไปมั่วๆตามสไตล์นะครับ ผมจะทำเป็นลักษณะเป็นอะไรไม่รู้ มันเล็ก มันใหญ่ มันไม่เท่ากันนะครับ โอเค วาดไปเลยนะครับ เอาลักษณะเป็นหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็มีไอพ่นตรงนี้ ผมวาดไม่เป็นนะครับ มันไม่พอจริงๆไม่พอ ผมกะขนาดไม่ถูกนะครับเมื่อกี้นี้ ผมจะใช้ใช้ใช้ตรงไหนดี ทำเป็นไอพ่นเล็กน้อยนะครับมั่วๆนะยึกยักยึกยักตรงนี้ สีแดงด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นขีด ทำแขนให้เขาด้วยสิ ไม่มีแขนนะครับ แขนจะเป็นสีแดงนะครับ ก็ ผมวันนี้วาดคร่าวๆนะครับ ก็ให้ใช้จินตนาการของตัวเองนะครับ อันนี้ผมรีบนะครับ ก็เราจะทำไปอย่างรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวใส่สีให้มันด้วย พอให้มันเห็นนะครับ โอเค โอเคนี้นะครับ นี่เราได้ตัวละครมาแล้วนะครับ อ่ะลืมบอกบางคนไม่ทันผมเราลืมทำเร็วนะครับ เมื่อจะขยายให้กดตรงนี้นะครับ กดมา ขยายแล้วก็ลดลงลดขนาดหรือว่าเอาพอดีกับหน้าต่างที่เราเลือกมานะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้กดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ ก็คือกดโค้ดไปเลยนะครับ จากนั้นก็จะมีรูปภาพเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรามากดตรงนี้เหมือนกันก็คือโอเคแล้วก็ save change นะครับคือบันทึกนะครับ ทีนี้ในส่วนของหน้าต่างเดิมนะครับหน้าหน้าต่างแรกที่เรา กด edit เข้าไป เรากด center ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เส้นเส้นตรงนี้นะครับ สามารถคลิกเมาส์ค้างไว้แล้วก็เลื่อนได้ อ่ะแล้วมากดตรง center เพื่อให้มันอยู่กึ่งกลางของ รูปภาพพอดี แล้วกดโอเคนะครับ เมื่อเสร็จเมื่อสร้าง sprite เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาสร้าง Object ตัวนี้ Object ก็คือวัตถุนะครับ วัตถุ ที่เราจะใช้ควบคุม เป็นสิ่งที่จะเอาไปไว้ใน ด่านต่างๆ หรือว่าห้องนะครับ sprite จะเป็นแค่รูปภาพเฉยๆ ยังทำอะไรไม่ได้ตรงนี้ แต่ว่า Object ก็คือเป็นส่วน ใหญ่ของมันแหละ เป็นส่วนควบคุมนะครับ เป็นตัว control นะครับ เราสามารถ control มันได้หรือว่า ใช้การเขียนคำสั่งเขียนโค้ดนะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีการสร้าง Object มากด ตรงนี้เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ สร้าง Object ใหม่ หรือว่ามากดตรงนี้ก็ได้ เป็นรูป ฟ้าๆนะครับ วงกลมสีฟ้าๆนี้กดลงไปเลยนะครับ ก็จะมีหน้าต่างนี้เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวซูมนิดนึงนะครับ ทีนี้ เราจะตั้งชื่อให้มัน วิธีการตั้งชื่อก็เหมือนกับตั้งชื่อ sprite แต่เพียงแต่ว่าเราจะ เปลี่ยนจาก เอส พี อาร์ เป็น โอ บี เจ นะครับ โอ บี เจ ก็คือ Object เป็นตัวย่อที่ผม ใช้มาตลอดนะครับ โอ บี เจ Player นะครับ ก็คือชื่อ Player เหมือนเดิม สมมุติถ้าเราตั้งเป็น เอส พี อาร์ เหมือนละเหมือนกันล่ะ มันก็จะซ้ำกับ sprite เวลาเรียกใช้งาน คำสั่งอาจจะ error นะครับ วิธีการ ตั้งชื่อก็คืออย่าให้ซ้ำกับตัวไหน เลยนะครับ ก็คือไม่ต้องอย่าซ้ำกับ sprite หรือว่า Object อย่าซ้ำกันนะครับ ห้ามซ้ำกันนะครับ โอเค ทีนี้เราตั้งชื่อเสร็จแล้วก็คือ obj player เราจะมาเลือกรูปภาพนะครับ ก็คือตรงนี้เห็นคำว่า sprite ตรงนี้ไหมครับ sprite ตรงนี้นะครับ เราก็มากดตรงนี้ เพื่อเลือกรูปที่เราวาดเมื่อกี้นี้อ่าเราจะเห็นรูปที่เราวาดไปลงไปเมื่อกี้นี้นะครับ อยู่ตรงนี้ กดเลือกลงไปเลยนะครับ ก็จะมีรูปตรงนี้เพิ่มขึ้นมา กดเสร็จแล้วนะครับในการเลือก ทีนี้กดโอเคดู เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ อ่ะ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือรูปภาพมันจะเหมือนกัน โอเค ทีนี้เราจะมาใส่คำสั่งให้มันเดินได้นะครับ เดี๋ยววิธีการเปิด ไม่ว่าจะเปิด Object หรือว่าเปิด Sprite ก็คือต้องมาดับเบิลคลิกที่รูปนั้นนะครับ สมมติผมจะเปิด Sprite เพื่อแก้ไขก็คือดับเบิลคลิกตรงนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะขึ้นมาเหมือนเดิม เราก็ทำเหมือนกันก็คือดับเบิลคลิกตรงนี้ อ่า อันนี้ก็จะขึ้นมานะครับ ทีนี้เราจะใส่คำสั่งให้มัน การใส่คำสั่งนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเพิ่มเหตุการณ์ ก็คือผมจะกดเมาส์ เอ้ย ผมจะกดคีย์บอร์ด ปุ่มซ้าย ปุ่มเลปุ่ม left นะครับ ปุ่มซ้าย ก็คือผมจะให้มันเลื่อนไปทางซ้าย หรือว่าผมกดปุ่มขึ้นบนก็ให้มันเลื่อนขึ้นข้างบน กดขวาก็เลื่อนขวา กดล่างก็เลื่อนขวา คือเราจะมาเพิ่มอีเวนต์ตรงนี้ก็คือเหตุการณ์ต่างๆ เหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือเราจะกดปุ่ม อ่า ปุ่มซ้าย ตรงนี้ อ่า วิธีการเพิ่มก็คือตรงกดตรงกดตรง add event นะครับตรงนี้ แล้วก็มาเลือกคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดมีมีหลายตัวเลือกนะครับ แต่ว่าตัวนี้กดแล้วกดครั้งเดียว กดลงไปแล้วก็จะไม่ทำงานเลย ตัวนี้ก็คือหลังจากปล่อยคีย์บอร์ดสีเขียวก็คือปุ่มหลังจากปล่อยนะครับ อันนี้คือกดลงไปแล้วจะทำงานแค่ครั้งเดียว ต้องกดใหม่ซ้ำๆย้ำๆนะครับ เราจะมาเลือกคีย์บอร์ดตรงนี้ ตรงที่ไม่มีลูกศรสีเขียวหรือสีแดงนะครับ ก็คือกดลงไปเลยมันก็จะทำงานไปเรื่อยๆ อ่ะวิธีการกดเลือกนะครับ ก็คือมากดตรงคีย์บอร์ดตรงนี้ ก็จะมีคำสั่งในคีย์บอร์ดนะครับ left right up down ก็คือซ้ายขวาขึ้นบน อ่าแล้วก็มีปุ่มต่างๆ ที่อยู่ในคีย์บอร์ดของเรานะครับ ก็สังเกตดูอันนี้ก็เป็น control นะครับ ก็มีจะอยู่ด้านข้างด้านล่างสุดเลย alternate ก็มีนะครับ shift ก็มี space ก็มี enter ก็มี หรือว่าคีย์บอร์ดต่างๆ อยู่ตรงนี้ เป็นเลข numpad ตรงนี้นะครับ อ่า เป็นเลขต่างๆ หรือว่าตรงนี้เป็นเลขดิจิตอลก็คืออยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ letter ก็คือตัวอักษร หรือฟังก์ชันอื่นๆนะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง จนถึง เอฟ สิบสอง นะครับ Other ก็คือเราจะใช้ปุ่มพิเศษต่างๆ ก็ได้นะครับ backspace home end นี่พวกนี้ หรือว่าไม่ไม่ไม่ต้องใช้คีย์หรือว่า any key คือปุ่มปุ่มอะไรก็ได้ any key อันนี้คือไม่ต้องกดปุ่มก็ทำงานเลย แต่เราจะใช้เหตุการณ์ของการกดปุ่มด้านซ้ายก็คือมาเลือกตรงซ้าย ทีนี้เราได้เหตุการณ์ซ้ายมาแล้ว เราจะใส่คำสั่ง เวลาเวลาเรากดปุ่มไปทางซ้าย เราก็จะให้เลื่อนไปทางซ้ายนะครับ เราก็ต้องมาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นแถบคำสั่งต่างๆ เป็นเครื่องมือคำสั่งนะครับ มีหลายตัวเลือกให้เลือก เราสามารถกดเลือกดูได้นะครับ เราจะมาตรง move ก็คือ move ไปว่าการเคลื่อนไหวใช่ไหม มาตรง move นะครับ วิธีการผมจะใช้เครื่องมือตัวนี้ก็คือ move fix นะครับ ก็คือ fix ไว้เลยว่าจะให้ไปทางไหน อ่า ดึงมาเลยนะครับ ดึงมา ด้านซ้าย ด้านซ้ายมือก็ อ่า ปุ่มต้องสังเกตปุ่มนะครับ ปุ่มที่เราเลือกเมื่อกี้นี้ ปุ่มซ้าย เราต้องกดไปทางซ้ายตรงนี้นะครับ ถ้ากดปุ่มขวาแล้วก็เรากดซ้ายมันจะไปขวา มันจะสับสนนะครับ ให้เลือกเป็นซ้ายครับตรง direction ตรงนี้ ในส่วนของ App ทู นี้เราจะเลือกเป็น self อยู่แล้ว ก็คือตัวของมันเองนะครับ ตรงตรงนี้มันจะเลือกให้ auto อยู่แล้ว ไม่ต้องเลือกก็ได้ นี้ในส่วนของ speed ก็คือความเร็วของมัน ความเร็วประมาณเอาหกนะครับ เป็นความเร็วที่พอดี ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ ก็คือ relative ก็คือมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กดหกก็คือแล้วกดอีกมันจะเพิ่มบวกหกบวกหกไปเรื่อย มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ ก็จะทำให้เราไม่ทันนะครับ เวลาเราจะเลือกเล่น กดโอเคนะครับเมื่อเสร็จแล้ว ทีนี้เราได้ปุ่มซ้ายไปแล้ว เรามาลองทดสอบดูก่อนนะครับ การทดสอบไม่ยากนะครับ เดี๋ยวซูมนิดการทดสอบนะครับมาสร้าง room ตรงนี้ เมื่อกี้นี้เราใส่ปุ่มซ้ายไปแล้วใช่ไหม เราจะสร้าง room ดูก่อน ทดสอบดูก่อน วิธีการสร้าง room นะครับ คลิกขวา แล้วก็สร้าง room ตรงนี้ หรือว่ามากดตรงนี้ก็ได้ คือ create room เหมือนกันเหมือนกันนะครับ กดลงไปเลยนะครับปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นด่านหรือห้อง เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อห้องให้ก่อน เอาเป็นเลเวลหนึ่งแล้วกันนะ เอา L จุดหนึ่งดีกว่า จะได้ง่าย L หนึ่งก็คือเลเวลหนึ่งย่อเอานะครับ ทีนี้ตรงนี้เป็นขนาดของมัน เราจะใช้ขนาดอะไรก็ได้ อันนี้ตรงเป็นเอาออกก่อนนะครับ อันนี้เป็นเส้นเอาตัวคลิกออกได้ ขนาดเอาขนาดเดิมแล้วกันนะครับ ในส่วนของ background background ตรงนี้นะครับตัวคีย์ background เราสามารถใส่สีพื้นหลังได้นะครับ ผมใส่สีนี้ หรือว่าเราจะเลือกเป็น image ก็ได้ เป็นรูปภาพที่เราเลือกเองก็ได้ แต่ว่ายังไม่อธิบายนะครับ ทีนี้เราได้ background แล้วเราจะมาสร้างมาใส่ object ก็คือใส่ตัวละครลงไป ใส่ยังไง มากดตรงนี้นะครับ object ตรงนี้ ตึ๊บลงไป ก็จะมีรูปตัวละคร เราสามารถกดที่ไหนก็ได้ ก็จะมีให้เลือก แต่ในที่ในที่นี้มีตัวเดียวนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งสร้างมาตัวเดียว ก็เลือกลงไป Object Player แล้วก็เอามาวาง สามารถกดแช่แล้วก็เลื่อนมันไปทางซ้ายทางขวาก็ได้ วิธีการลบก็คลิกขวาแล้วก็ลบได้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ลบนี่ สมมติใครใส่เกินๆแบบนี้ มันจะเยอะนะครับ วิธีลบก็คือคลิกขวาแช่ไว้แล้วก็เลื่อนเมาส์ไปก็ลบได้นะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Studio ก็จะกดไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ผมไม่ชอบตรงที่มันกดยากขึ้นนะครับ ก็สับสนขึ้น จริงๆไม่ยากหรอก ผมยังไม่เคยนะครับ ไม่คุ้น ก็เลยมาใช้เวอร์ชันนี้ในการสอนนะครับ ผมจะวางตัวละครไว้ตรงกลางตรงนี้ เสร็จแล้วมากดลูกศรนะครับ เพื่อปิดแล้วก็เซฟ ทีนี้เราได้ครบองค์ประกอบแล้วคือมี sprite แล้วก็มี Object แล้วก็มีด่าน เราสามารถกดเล่นได้เลยนะครับ วิธีการกดเล่นมีสองแบบนะครับ ปุ่มสีเขียวก็คือ run ไป run เกมไปเลยคือเล่นไปเลย แต่ว่าปุ่มสีแดงก็คือเล่นแล้วก็ตรวจสอบข้อผิดพลาดด้วยนะครับ เราจะเล่นแบบไม่ต้องตรวจสอบก็คือกดสีเขียวนะครับ ก็จะมีการเซฟนะครับตรงนี้ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ในส่วนของ Windows สิบ มันจะมีตัวให้ติดตั้ง Direct Player นะครับ ซึ่งจะ install feature ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ skip this installation ก็ได้ ก็ skip ไปเลยนะครับ อ่า ก็จะโหลดขึ้นมา เห็นไหมครับ ตัวละครมาแล้ว ทีนี้ผมจะลองกดปุ่มปุ่มซ้ายดู มันก็จะไปทางซ้าย ผมกดปุ่มขวา มันก็ไม่ไป เพราะว่าผมยังไม่ใส่คำสั่งด้านขวานะครับ โอเค ตัวละครหายไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวปิดซะก่อน เมื่อกี้นี้ก็ประสบความสำเร็จในการเพิ่มปุ่มซ้ายแล้ว ทีนี้เราจะมาใส่ปุ่มขวาให้มัน อ่า ปุ่มขวาก็ง่ายๆ เข้าไปแก้ไขตัวละครตรงนี้ จำได้ไหมผมบอกว่าเวลาจะแก้ไขให้ดับเบิลคลิกตัวนั้น ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้เราจะใส่ปุ่มขวาขึ้นแล้วก็ลง อ่าน้องๆที่น้องๆนักเรียนหรือว่าใครที่ผู้ชมดูนะครับ ก็ยังไม่เข้าใจภาษาอังกฤษก็เปิด Dictionary ไปด้วยนะครับผมจะแปลให้ด้วยบางคำนะครับ บางคำผมจะไม่แปลให้ ทีนี้เราจะมาเลือกคีย์บอร์ด บางคนอาจลืม เลือกคีย์บอร์ดก็กดตรง Add Event ตรงนี้ แล้วก็มาเลือกคีย์บอร์ดตรงนี้ ในส่วนของ right ก็คือด้านขวา up ก็คือบน down คือล่างนะครับ เราจะไปทางขวาก่อนนะครับ ขวา แล้วก็มาเลือก อันนี้ดึงมา ดึงเข้ามาใส่เลยนะครับ จากจับมาอยู่ตรงนี้เราดึงมาใส่ แล้วก็กดหันไปทางขวาแล้วก็ใส่ความเร็วที่หก ต้องใส่ความเร็วหกเหมือนกันนะครับ ถ้าใส่มัน ถ้าใส่ต่างกันมันจะไม่สมดุลนะครับเวลาเล่น โอเค ทีนี้ผมจะใส่ให้ครบเลยนะครับ ทั้งขึ้นนะครับ ขึ้น แล้วก็ลง นี่ก็ใส่ความเร็วเหมือนกัน แล้วก็ปุ่มลูกศรขึ้นข้างบนนะครับ ทีนี้มาลง โอเค ลง แล้วก็ดึงอันนี้มาใส่เหมือนเดิม กดลงนะครับ โอเค เราลองเล่นดูนะครับ กดโอเคไปเลย อันนี้เราไม่ต้องแก้ไขเพราะว่าเราวางวัตถุตัวละครไปแล้วนะครับ ปิดไปเลย กดรันดูนะครับ อันนี้ก็ข้ามไปนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะลองกดขวาดู เห็นไหม ขึ้นก็ได้ ลง ซ้ายก็ได้ ลงก็ได้ สังเกตไหม แต่ว่าเรากดปุ่มแล้วเราปล่อยมือมันก็ยังเดินอยู่ อ่า มันก็ไปเรื่อยๆ ถึงเราจะปล่อยมือก็ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวในคลิปหน้า ผมก็จะ ก็จะมาอธิบาย ต่อจากคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะจบเพียงแค่นี้กันก่อนนะครับ มันยาวไปแล้ว ก็สำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็ให้ดูหลายๆรอบ ทำหลายๆรอบนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ